อีกคลิปหนึ่งมีผู้ถามมาบอกว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพกับผมก่อนหลับ ไม่ใช่หลับในนะตะกี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ว่าพิมพ์แล้วไม่เว้นวรรค กับผมก่อนหลับในบางครั้งเหมือนโดนผีอำ กับผมควรปล่อยหรือฝืนตื่นดีครับ รู้สึกกลัว ก็เพราะว่าเรา อ่า กราบนมัสการอาจารย์ด้วยความเคารพกับผมก่อนหลับใน บางครั้งเหมือนโดนผีอำกับผมควรปล่อยหรือฝึกฝืนตื่นดีครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปไปตามมันนั่นแหละรู้สึกกลัวเพราะว่า นะ มันเหมือนกับเป็นไปตามอารมณ์ จิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะจิตหดหู่ฟุ้งซ่านจิตเป็นอะไรแต่มีอะไรเนี่ยมันเหมือนกับไหลไปตามตัวนั้น นะพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์อะไรเนี่ยแล้วก็เกิดความไม่พอใจก็เกิดความยินดียินร้ายเพราะมันเข้าไปยึด ในสิ่งเหล่านั้นเพราะยังไม่รู้เส้นทาง อย่างก็ถ้าเป็นวิชาโลกิยะก็สอนให้รู้จักมีสร้างพลังขึ้นมา ด้วยการเจริญให้เข้าสู่อัปปนาสมาธิ จะเราจะสังเกตนะ ถ้าเราเป็นผู้มีศีลมากๆเนี่ยจะมันจะเกิดความเรียบร้อยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าเลื่อมใส ถ้าสมาธิมากๆเข้าสู่ส่วนจิตก็เรียกจิตสิกขาศีลสิกขาแล้วจิตจิตจิตสิกขานี่ไปทำทำนองที่เราเข้าไปยึดอัตตายึดตัวจิต มันจะเกิดอาการเข้าไปปรุงแต่งเป็น ฝ่ายดีเป็นเทวดาเป็นไอเป็นพวกผีผีดีผีชั่ว อะไรเป็น เรียกว่าเป็นเทวดาเป็นสัตว์นรก เป็นอะไรแต่ไม่อะไรหรือเป็นเปรตอสุรกายอะไร หรือก็ เป็นพระพรหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เราว่าเราพูดกันด้วยภพสาม เราก็หมุนวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ อย่างมากก็เขาก็ทำใจให้สักแข็งก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย ไอ้พวกที่เรียกว่าเราเรามีขันธ์ห้ามีกายกับใจของเราอยู่เนี่ยแต่คราวนี้เราไปรับเรื่อง ทั้งอื่นเข้ามาจึงกลายเป็นเสวยสุขทุกข์แล้วก็ความเฉยๆแล้วก็เป็นความจำนะแล้วมันก็จำอยู่ในใจแล้วเราปรุงแต่งไปแล้วเราก็จำอยู่ในใจ นะปรุงแต่งในการการแบ่งประเภทเรื่องก็คือปรุงแต่งในฝ่ายดีคือบุญญาวิสังขารปรุงแต่งในฝ่ายชั่วอบุญญาหรือปรุงแต่งในฌานสมาธิ นะซึ่งเป็นส่วนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอเนญชาภิสังขาร แล้วกลับกลับกลายมาที่เรียกว่าถ้าบุญจะทำให้เกิดสุขถ้าบาปทำให้เกิดทุกข์ นะถ้าชาไอ้ถ้าอเนญชาภิสังขารทำให้เกิดอทุกข์กรรมสุขไม่สุขไม่ทุกข์ ก็คือความเฉยเฉย ถ้าสมมติว่าเราโดนผีอำ เราภาวนาพุทโธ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 หรือว่าคล่องภาวนานะมะพัทธะหรืออิติปิโสภควาหรือภาวนาตามความเชื่อของครูบาอาจารย์จนถ้าเกิดเกิดพลังขึ้นมาถ้าพลัง เราสูงกว่าเราก็สามารถ เอาชนะมันได้ ก็เรียกมีสมาธิมีกำลังสูงกว่าผีที่มาอำแต่ถ้าเรากำลังจิตต่ำกว่านี่เราจะโดนอึดอัดอึดอัดอึดอัดในระหว่างที่จิตของเรายังมีกำลังต่ำกว่าเราก็อึดอัดอึดอัดอยู่งั้นนะอือหือมันก็ทำให้ตกใจกลัวเพราะเรายังเป็นปุถุชนก็ต้องมีความรู้สึกกลัว ฉะนั้นกำลังสมาธิมันน้อยกว่า นะ แต่รู้แล้วเนี่ยเรารู้รู้จิตของเราเนี่ยเรารู้กายรู้จิตของเราแต่เราสู้กิเลสไม่ไหวนะถ้าเราพูดถึงนะ ไอ้กิเลสตระกูลราคะโทสะโมหะเนี่ยเราสู้ไม่ไหวเราก็ไหลไปตามมันเพราะในสภาพของตัวเราเองเราก็ยังมีราคะโทสะโมหะแล้วก็แต่ดันไปมีราคะโทสะโมหะภายนอกมากระทบเพิ่มขึ้นมาใหม่ มันก็ทำให้เกิดก็ขึ้นมาเลยของขึ้นรับไม่ไหวนะจากความรู้สึกเฉยๆกลายเป็นความรู้สึกที่กลัว เป็นไปในฝ่ายลบ อันนี้เราเราแจ้งให้ฟังนะซึ่งเรื่องระหว่างตัวเราเองกับผีที่มาอำ ผีนั่นก็คือไอ้ตัวความไม่รู้ความราคะโทสะโมหะไอ้ที่เราเข้าไปยึดเป็นตัวเป็นตน ขณะนี้เราก็ยังยึดตัวตนว่าขันธ์ห้านี่เป็นของเรา มันก็เลยแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ระหว่างอารมณ์ที่มากระทบ เราก็เห็นเป็นสภาพเหมือนผีอำมีความรู้สึกสัมผัสว่ามีผีมาอำอึดอัดดิ้นก็ไม่หลุด ที่สมาธิเราต่ำกว่ากำลังเราน้อยกว่า แต่ถ้าเราภาวนาพุทโธหรือเรากำหนดสติจนกระทั่งกำลังสมาธิเราสูงกว่าอันนี้เราก็ขับไล่ได้ สมมติว่ามันขับไล่ไม่สำเร็จหรอก กำลังเราน้อยกว่า ต้องเจริญวิปัสสนาแล้ว คือผ่อนวางจากการสู้ไอ้ตัวนั้น สู้ผี สติเราไม่ได้อยู่ที่ผีอำแล้วในขณะที่มันกำลังอำอยู่ สติเราอยู่กับสัมมัญญะปุ๊บมันจะกระเด็นเลย ทันทีเลยเพราะว่ากายมนุษย์เนี่ยเป็นกายที่แข็งแรง เป็นกายที่แข็งแรงมากอย่างเช่นเวลาขณะที่ผีอำเนี่ยเราดูเรากระดิกนิ้วมือแล้วก็พริบตาเนี่ยขยับขากรรไกรเนี่ยก็ มันจะกระเด็นทันทีเลย แต่บางท่านก็อาจจะภาวนาพุทโธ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 จนกำลังสมาธิถึงก็สามารถขับไล่มันได้ก็เรียกว่าสมาธิถึงเข้าไปรู้ไปรู้ชัด ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็ภาวนาจนกระทั่งจิตใจของเรามีความเชื่อมั่นสูงถึง มันก็จะขับได้แต่ว่าขอแนะนำว่าเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ยเข้าถึงตัวรู้ชัดได้เร็วกว่า อย่างเช่นเวลาผีอำแล้วก็พริบตาหรือพยายามกระดิ้น หรือพยายามขยับนิ้วมือเนี่ย ดิ้นก็ไม่ไหวว่ามันอำทั้งล่างเลยแล้ว แล้วกระดิกส่วนไหนได้เนี่ยให้ทำให้เกิดความรู้สึกได้เนี่ยนะมันจะกระเด็นทันทีเลย นะ จะปล่อยก็ตามจะฝืนก็ตามฝืนตื่นถ้าฝืนตื่นได้ก็ฝืนเลยอันนั้นเรียกว่ามีสติสมาธิเรามีกำลังพร้อมที่จะฝืนมาตื่น แต่ถ้าเราไม่มีกำลังเราปล่อยมันก็ขอให้ นะระลึกนึกถึงเสมอว่า เราควรจะมีที่เกาะที่พึ่งอย่างเช่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการภาวนาพุทโธแล้วก็ยังถ้ามันยังไม่หลุดอีกเราก็ดิกนิ้วมือขยับกับพริบตาหรือขยับขากรรไกรแค่นั้นน่ะให้มันมีการเคลื่อนไหวมีความรู้สึกแค่นั้นเนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาทันทีเลย นะมันจะกระเด็นออกไปเลย แล้วถ้าสำหรับผู้ที่มีสมาธิมากเนี่ย มาเคยมีเด็กกะเหรี่ยงเนี่ย นะมาอยู่ที่วัดเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเขามาอยู่ที่ท้ายศาลา อ่าเป็นกุฏิ หลังศาลาเนี่ยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็บวชชีสองท่าน ก็อธิบายอารมณ์ปฏิบัติให้ฟังให้ดูให้ดูอย่างนี้อย่างนี้ยกมือกำหนดความรู้สึกหรือดูลมความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกพอเข้าไปถึงใจเต้นดูใจเต้นต่อไปเลย กำหนดวิธีการปฏิบัติ ก็นี้เด็กมันแอบฟังมันก็มาปฏิบัติเอง ปฏิบัติเองมันก็มีความรู้สึกว่ามันก็มาเล่าให้ฟังผมแอบฟังอาจารย์สอน สอนแม่ชี แล้วมาปฏิบัติเองปรากฏว่ามัน พอนอนไปก็นั้นน่ะ ยังไม่ทันจะถึงพื้นเลยผีมันก็เข้าค่อมทับเลย เนี่ย <laughs> มันก็ดิ้นอึดอัดอึดอัดอึดอัด พอดิ้นเสร็จนะผีเนี่ยพอมันกำลังมันสูงกว่าคนกะเหรี่ยงนะว่ามันมีอยู่ในความสงบพื้นที่ที่สงบมาก่อนเป็นพื้นฐานจากรากเหง้าตระกูลเขา นะชนชาติเผ่าพันธุ์เขา จะมีสติสมาธิที่แข็งแรงทรงตัวได้ดี อึดอัดอึดอัดจนสำเร็จ ผีกระโดดออกทางหน้าต่างเลย มันก็มองตามลุกขึ้นมามองตามเลยอันนี้ลุกจริงๆนะ ก็มาเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าอยากเห็นผีไหมล่ะถ้าอยากเห็นผีไปนั่งตรงหัวปวกนะเป็นศาลเจ้าพ่อ เจ้าปู่เจ้าพ่อมันก็ไปนั่ง มันไปนั่งแล้วก็ตอนหลังเนี่ยไปนั่งตอนตอนดึกๆเที่ยงคืนนะ แล้วก็กลับมาขอให้มันกลับมาแล้วมันก็มาเล่าให้ฟังเราก็ถามว่าเป็นไง มันก็บอกว่ามันไม่มีอะไรแหละพอขาพอจะเดินกลับมากันนะมันมีความรู้สึกว่ามีคนเดินตามมานะ เราก็ให้ไปนั่งอีก จนกระทั่งพวกผีเนี่ยมันก็มาหามันอีกวันหลัง ก็มาเงี้ยตอนหลังก็เลยกลายเป็นพวกรู้จักกันเลย คุยกันได้ นี่ <laughs> เด็กกะเหรี่ยง <laughs> แล้วมันมีตาทิพย์เห็นได้ด้วยเออมันก็มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวตอนหลังนี่เราก็ไปเยี่ยม